ครับ
สวัสดีค่ะ So we are going to, what is the name of that casino?
Red Rock.
Red Rock Casino นะคะ
It's over there.
It's over there, but we're going to pick sister and brother first before we going to Red Rock Casino. ก็วันนี้ธิดากับเชนก็ไปคาสิโนกันนะคะ ไปเล่นคาสิโนกันค่ะ เรามี budget how much budget we have?
$100.
$100 นะคะ <laughs> 100เหรียญนะคะ มีงบ โอเค โอ้ sorry เรามีงบแค่100เหรียญนะคะ เออ เราจะไปเล่นคาสิโนกันนะวันนี้นะ ก็ หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า จะได้หรือว่าเสีย แต่ที่แน่ๆก็คือ100เหรียญเนี่ยก็คือเตรียมไว้นะคะสำหรับเสียนะคะ เสียก็คือ100%ก็คือเราเตรียมไว้ งบในการที่เราจะไปเล่นก็คือ100นี่คือแน่นอน คือเราเตรียมใจไว้แล้วว่า100เหรียญนี้มันต้องเสียแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดมันได้10 20ก็คือว่าฟลุกนะคะ <laughs> ก็คือเป็นดวงของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือว่าเวลาที่เราไปเล่นคาสิโนนะ100%เลยที่เราเตรียมตัวไว้นะ ก็คือเตรียมตัวไว้คือเราเสียเงินแน่นอนนะ ก็คือเราเสียแน่นอนค่ะ เราไม่ได้เคยคิดว่าเราจะไปขุดทองหรือเราจะได้เงินหรือเราจะได้แจ็คพอต คือที่เราไปคือเราไปเพราะว่าคือแค่มันเป็น entertain อะเนาะความสนุกสนานนะในการที่เราจะไป hang out อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เวลาที่เราไปเล่นคาสิโนนี่แหละ เราก็จะมี mindset ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้แบบไปแล้วแบบไปรวยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นเขาเนาะคือเราไม่มีความรู้สึกหรือความคิดแบบนั้นนะคะ เออเชนเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าธิดาชอบนะคะธิดาชอบเล่นสล็อตเนาะก็เป็นคนที่ชอบเล่นสล็อตชอบแบบมันมีตัวการ์ตูนมีโน่นมีนั่นอะไรเงี้ยมันกดมันแบบปึ๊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 บแล้วมันน่ารักอะนะมันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออเราชอบอะไรเงี้ยก็เออหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วก็มาดูกันนะว่าเราจะได้ไหมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงกำลังจะไปกำลังเดินทางไปรับพี่สาวนะคะโอเคค่ะ
Bye, thank you.
Bye.
Oh, did you fart?
<laughs>
Hey, will you look back there and see if he left his phone or there's a wallet or a phone or anything?
But no, it's not nothing.
Sure.
Yeah. Somebody fart?
I know. I think Terry did.
Oh my god.
Or Tanya.
Oh my god. <laughs>
Tanya wouldn't have left.
Ew. Oh, maybe outside. I don't know. โอเค เราก็
So this is
ออกจากคาสิโนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มค่ะ Say hi. Hi. You. Him. โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เล่นคาสิโนกันไปกันสองที่นะคะธิดา ให้ทายนะคะว่าธิดาได้หรือเสียคะ100เรามีbudget 100เหรียญนะคะ 100เหรียญเนาะ ก็คาสิโนแรกนะคะธิดาก็ได้คืน200นะคะกำไร 200นะเป็น 300 แล้วก็มาที่คาสิโนที่ 2 ก็เล่น100นะคะ ก็ได้ 300รวมทุนเป็น 300 นะ ก็คือได้กำไรวันนี้ 400 นะคะธิดาได้ 400 เหรียญนะคะ โชคดีมากเลยแต่ว่าเชนไม่ได้เชนเสียนะ นางก็แบบเอออารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าธิดาก็อารมณ์ดีนะ เพราะว่าตอนที่ไปอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ขอเจ้าตัวนี้แหละ อันนี้ค่ะ เป็นตัวนำโชค เห็นไหมนี่หมอพรุ่งนี้มามีก็ซื้อของให้นะคะลูก พรุ่งนี้มามีก็ซื้อขนมให้ ซื้อคุกกี้ให้โจอี้นะ ซื้อกระดูกพรุ่งนี้ก็ต้องซื้อกระดูกให้นางนะ เพราะว่าก่อนไปเล่นนะ ก็ บอกนางว่าถ้ามันมีโชคดีนะมามีจะซื้อกระดูก <laughs> กระดูกให้กระดูกชิ้นใหญ่ๆเลย ซื้อให้นางนะ ก็พรุ่งนี้ก็ต้องซื้อให้นางค่ะ เพราะว่า นางให้โชคนะ ก็คือโจอี้ให้โชคหลายหลายรอบมากเลยนะ แต่ว่ารอบหน้าก็อาจจะเสียเนาะ แต่ว่าเราไปเราเล่นแบบไปเล่นแบบสนุกสนุกอะค่ะ เราไม่ได้ไปแบบต้องไปเอาเงินต้องได้เงินนะแต่ทีนี้บังเอิญว่ามันฟลุกเนาะ เพราะว่าธิดาเล่นเป็นพวก slot machine อะก็คือเล่นตู้หยอดกดเนาะ ก็คือไม่ แต่ว่าถ้าเล่นอย่างอื่นก็เล่นไม่เป็นนะก็เล่นสล็อตอย่างเดียว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเขาเรียกอะไร ชอบถ่ายอะชอบถ่ายหรือชอบถ่ายกับเครื่องอะเพราะว่า เครื่อง Slotmachine ก็คือเขาเซตอะคือเขาเซตไว้ว่าตัวไหนบ้างที่เรากดแล้วเราจะได้เราจะชนะ เพราะว่าแต่ละ ยอดเงินที่เรากดใช่ไหมเหมือนยอดเงิน 60 เซนอย่างเงี้ยหรือ 1 ดอลลาร์หรือ120 เซน ก็1ดอลลาร์กับอีก 20 เซน ก็มี2ดอลลาร์3ดอลลาร์ก็แล้วแต่เราจะกดแต่ละครั้งอะค่ะ คือถ้าเรา bet แบบ น้อยอะไรเงี้ยเราก็จะได้เงินน้อยเนาะแต่ธิดาก็เอาแบบกลางๆประมาณ 180 เซนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ1เหรียญกับอีก 80 เซนอะก็คือจะประมาณนี้นะก็คือจะเล่นประมาณนี้ ทีนี้พอกดก็คือพยายามทายว่าตัวไหนบ้างที่เรากดแล้วว่ามันได้ เพราะว่าเขาตั้งไว้อะค่ะ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่เรากดแล้วมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็คือให้เปลี่ยนเป็นยอด บางทีเขาก็จะปรับเป็นยอดเงินที่มัน ยอดเงินน้อย แต่ว่าเราจะชนะนะ แต่ว่าเราถ้าเราเล่นแล้วเราจะได้กดประมาณ 4 5 6 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกอยากจะมันท้าทายอะกับ เขาเรียกอะไรกับตู้อะเนาะก็คือระบบซอฟต์แวร์เขาเนาะที่เขาตั้งไว้เนี่ยมันเป็นเหมือน คอมพิวเตอร์อะเราอยากจะ คือไม่รู้สิมันมีความรู้สึกเป็นโรคจิตหรือเปล่าชอบอยากจะเอาชนะน่ะก็คือแบบ มันเซตแบบไหนเพราะว่าแต่ละตู้อะ คือเขาเซตให้เราได้อยู่แล้วค่ะแต่แล้วแต่เราว่าเวลาที่เราไปเนี่ยมันจังหวะ ที่เราเข้าไปเนี่ยเรามันเป็นจังหวะที่เรากดถูกอันไหมถ้าเกิดเรากดถูกอันก็ได้สังเกตดูเวลาที่ดาจะไปเล่นที่ดาก็จะเล่นแค่ตู้เดียวนะคะก็คือจะวนไปอย่างนั้นแหละถ้าเกิด หาตู้ไหนที่แบบมันเล่นแล้วสมมติว่ากดเหรียญ180อย่างเงี้ย180เซนเนาะ มันกดแล้วมันได้อย่างเงี้ย ถ้าไปกดครั้งที่2กลับไปเล่นอีกครั้งที่2มันก็จะได้ที่3มันก็ได้มันก็จะวนไปอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นระบบในการที่เขาเซตอะค่ะเครื่องอะ มันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเวลาที่เราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยทีนี้ ธิดาก็รอนะพอได้เสร็จปุ๊บได้ประมาณ50หรือ100เหรียญอย่างเงี้ย พอมันถึงสุดๆแล้วมันได้เงินเยอะๆแล้วอะเราเอาออกมาเลยกดออกมาเนาะแล้วก็รอสักพักหนึ่งก็เดินไปเล่นตู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็แก๊กไปแล้วก็ ถ้าไม่มีใครเล่นตู้นั้นก็กลับไปแล้วจำว่าเราเล่นไปประมาณเท่านี้นะ มันอย่างสมมติว่า60เซนหรือว่า80เซนอย่างเงี้ยเนาะเราจำได้ว่าเราเล่น80เซนเนี่ย มันได้อย่างเงี้ยพอกลับไปเล่นอีกมันเหมือนเดิมอีกมันก็จะเป็นเหมือนเดิมมันก็จะให้อีกเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือทำวนไปแบบนั้นแหละจนแบบว่ามันได้นะ ก็คือมันเป็นเทคนิคหรือเป็นกลยุทธ์ที่เราเรียนรู้กับคอมพิวเตอร์เราก็สามารถที่จะเอาชนะมันได้อะนะก็วันนี้ก็ happy นะคะได้ 400 เหรียญเนาะกำไร400เหรียญนะคะก็ ค่าขนมโจอี้ โอเค เพราะว่าเล่นหุ้นก็ค่อนข้างที่จะ ติดลบไปเยอะเลยเนาะก็นี่แหละก็ไปเล่นคาสิโนก็ได้ค่าขนมนะคะ ก็ ยังไงก็แบบเจอกันในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างจะไปเล่นรอบหน้ามันจะได้ไหมนะก็ ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามอยู่นะคะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ